ทีนี้พอพูดถึงแฟรนไชส์ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ลูกค้าที่เขามีคำถามคิดเหมือนผมแล้วแฟรนไชส์ให้อะไร ซื้อมาแล้วผมจะได้อะไรผมจ่ายตังค์ไปแล้วผมจะได้อะไรบ้าง
อ่า อ่าอ่า อ่าผมต้องขอถามเพิ่มด้วยซ้ำว่ามันต้องแบ่งเป็นว่าได้อะไรและเสียอะไร
อืม
อ่า
ครับ
คือการเป็นแฟรนไชส์เนี่ยหนึ่งก็คือได้ความสะดวกเพราะว่าตอนที่ผมทำสาขาแรกเนี่ยวุ่นวายมากนะหัวฟูเลยพูด
อืมโอ้จริงจริงจริง
ทำทุกอย่างครับทำเองรับลูกค้าทำบัญชีทำอะไรทุกอย่างทำโปรโมชั่นอะไรคิดอะไรเองหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ทำ
จริงครับจริงนะครับ ครับ
car care เป็นของตัวเองเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีความยากอย่างหนึ่งถามว่าแฟรนไชส์จะได้อะไรก็คือก็ได้ทีมงานที่เข้ามาช่วย support แต่โอเคอาจจะไม่ได้แบบเป็นทีมที่ไปอยู่กับเจ้าของร้านเลย
ทีมหลังบ้าน
ทีมหลังบ้านช่วยดูข้อมูลต่างๆตอบคำถามให้กับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาในแพลตฟอร์มหรือว่าดูเรื่องของพวก artwork ดูเรื่องของโปรโมชั่นมาตรฐาน
เรื่องเด็ก
พนักงานซื้อแฟรนไชส์แล้วก็จะได้ทีมหลังบ้านเข้าไปช่วยแต่สุดท้ายหัวใจก็ยังคงเป็นเจ้าของร้านเพราะถ้าเจ้าของร้านเอาข้อมูลไปแล้วไม่ไปปฏิบัติหรือว่าไปขั้นตอนมันก็ไม่ได้
ครับ ครับ ผมอยากทราบว่าที่เขาจ่ายไปเนี่ยมันนอกจากที่ได้โน้ตฮาวความรู้แล้วได้อะไรเพิ่ม
เป็นคำถามที่ดีครับมันจะรวมเรื่องของตั้งแต่การออกแบบ
ครับ
นะครับออกแบบก่อสร้างทำ 3D ทำ BOQ ทำรายการคำนวณต่าง
โอ้ยแสดงว่ามันเริ่มจากจุดเริ่มต้นเลยตั้งแต่ที่จะเริ่มแบบคิดไปเลยว่าร้านแบบไหนเนี่ยอันเนี้ยคือเราอ่ะเข้าไปดูแลออกแบบให้ด้วย
ๆใช่ ใช่ ใช่ ใช่ช่วยกันวิเคราะห์ทำเลนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าเรามีทำเลที่เราดูไว้อยู่ก็จะแนะนำแต่ถ้าไม่มีก็เพื่อนๆพี่ที่เขามีอยู่แล้วเขาก็ส่งมาให้เราสิ่งที่หลักๆลูกค้าจะได้ก็คือได้ประสบการณ์จากเราไปนะทั้งเสียงหัวเราะทั้งน้ำตาอยู่นั้นหมดละก็คืออะไรที่เราเจ็บมาเราก็ไม่ให้ลูกค้าเราเจ็บ
อืม ครับ ครับ อืม รวบรวม 10 ปีเนี่ยรวมข้อมูลทั้งหมดเนี่ยส่งต่อให้กับผู้ประกอบการ
ใช่
เราเจอปัญหามาแล้วเราก็ถ่ายทอด
ใช่จริงๆ Promaker มีปัญหามาทุกอย่างเลยทั้งการก่อสร้างทั้งแบบทั้งน้ำยาผลิตภัณฑ์อุปกรณ์อะไรต่างๆมีปัญหามาทุกอย่างหมดแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ผ่านการแก้ปัญหามาจนวันหนึ่งเราก็มั่นใจว่าไอสิ่งที่เราเจอมาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่จะถ่ายทอดต่อให้กับคนที่สนใจ
ครับ
นะครับที่จะไม่โดนแบบเราแต่ถามว่าเราก็ถือว่ามันก็ยังเหมือนหนังที่ยังเป็นกลางเรื่องอยู่มันยังไม่ได้เป็นหนังที่เป็นถึงตอนจบเพราะนั่นหมายถึงว่าเราเองก็ยังต้องมีการพัฒนาไปอยู่เรื่อยๆเราจะไม่ผิดซ้ำเรื่องเดิมแต่ว่าเราก็จะปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้นยิ่งขึ้นไป
ครับ ครับ ครับ
โดยผ่านความร่วมมือจากผู้ประกอบการด้วยอันนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการจะได้รับไปคือเราเซตให้หมดเลยทั้งน้ำยาทั้งราคาโปรโมชั่นอะไรต่างๆเราเซตไว้ให้อยู่แล้ว
ครับ โอ้ ครับ